สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับวันนี้เราก็มาพบกันอีกแล้วนะครับ กับช่องกินไปกับช้อนเงินช้อนทอง
สวัสดีค่ะ ต้นคลิปนะคะเป็นต้มยำขาหมูค่ะ เพื่อนๆค่ะ เป็นเมนูของแม่ส้มนะคะ อันนี้เป็นเมนูของยายจุกค่ะ จะทำข้าวต้มหมูผัด
น้องเวชอบ น้องเวชอบต้มยำมากเลยครับ
นะคะ ใช่ แม่ส้มจะเอารากผักชีกระเทียมพริกไทยลงไปผัดกับหมูนะคะ ต้มข้าวต้มเอาไว้ แล้วก็เอาหมูเนี่ยไปผัดแล้วปรุงรสแล้วมาใส่ในข้าวต้มค่ะ อันนี้ต้มขาหมูเสร็จแล้วแม่ส้มเอาพวก ตะไคร้อะไรออกเรียบร้อยแล้ว อันนี้คือข้าวต้มนะคะ วันนี้จะทำทั้งหมดสามเมนูค่ะ คือข้าวต้ม ต้มยำแล้วก็ส้มตำ แต่ส่วนส้มตำเนี่ยแม่ส้มไม่ได้ทำให้ดูนะคะ เพราะว่าต้องไปรับยายจุกไปส่งยายจุกเข้าลงไปที่โรงพยาบาลหาหมอค่ะ ใส่อันนี้ข้าวต้มใส่เข้าไปแล้วจะมีความรู้สึกแบบว่าให้ให้กลิ่นที่หอมมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ หอมเหมือนข้าวต้มงานวัดหรือข้าวต้มโรงเรียนไปจ้าไปกินกันจ้า
โรงเรียนของน้อง
สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ มาพบกันตอนเช้ามีแต่อาหารแบบ จัดจ้านค่ะเพื่อนๆค่ะ วันนี้เป็นตำปลาร้าค่ะ ใส่ ไม่ได้ใส่ปูใส่น้ำปูแล้วก็นี่จ้าต้มยำขาหมู เปื่อยๆยุ่ยๆเลยค่ะ ต้มยำขาหมูเอ่ออันนี้เป็นน้องเวเขาชอบกินเนาะ เมนูต้มๆเปรี้ยวๆเผ็ดๆก็เลยจัดขาหมูมาเลยจ้า ทำใส่บาตรด้วยนะคะ อนุโมทนาบุญด้วยกันขอให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ อ่า ได้บุญ ด้วยกันกับแม่ส้มค่ะ นี่ขาหมูเด้งๆเลยเพื่อนๆ ต้มเปื่อยเลย ตอนแรกว่าจะถ่ายแบบ ให้ทุกคนดูทุกขั้นตอนนะ แม่ก็ ไปไปส่งแม่โรงพยาบาลไปส่งยายจุกโรงพยาบาลแล้วก็กลับมากลับมาแล้วก็วนไปวนมา ก็เลยอ่ะถ่ายได้แค่นั้นเองค่ะ มาจ้ะเริ่มจากขาหมู นุยนุยเด้งเด้งดึงดึง อืม อร่อยมาก นุ่ยมาก นุ่ย นุ่ยคือเปื่อยยุ่ยนะ อันนี้ปลาย่างค่ะ เขาย่างมาใหม่ๆเลย ย่างแบบยังไม่ได้ตากแดดเลยอะเพื่อนๆค่ะ มันก็เลยจะทำให้ปลาย่างยังไม่กรอบสักเท่าไหร่ แต่อยากกินค่ะ มันหอม เดี๋ยวเราลองมา ดูซิว่า หืม เหนียว มันต้องตากแดดก่อนใช่ไหมแม่ หืม ยายจุกกำลัง สับมะละกอให้น้องแก้มค่ะ เห็นแม่กินส้มตำแล้วอยากกินตาม ตำให้อร่อยนะลูกนะ เอามาให้แม่ชิมมั่ง คนสวย อยากตำส้มตำ ใส่สองพริกเลยค่ะ พริกแห้งด้วย พริกสดด้วย วันนี้อยากกินเผ็ดมากๆ <coughs> อืม นี่อยากกินแบบ ฉีกปลาร้า ปลาร้าบ้านๆเราเนี่ยแหละค่ะ ราคาหลักสิบบ้านแถวๆบ้านเราเนี่ยแหละ ไม่ได้แพง กินได้ค่ะ อืม เสียงน้องแก้ม ตำส้มตำ ตำดังขนาดนี้ครกแตกหมดแล้วมั้งลูกสาว น้องแก้มเซเว่นมาลูก เอากระเป๋าตังค์แม่ป่ะ พี่เขามีทอนหรือเปล่า ยายจุกเห็นบอกนัวมาก เริ่มหรือเปล่า เผ็ดจุดจิต ตีนหมู
แม่ตำพริกกระเทียมแล้วตำอะไรต่อ
จ้า ใส่น้ำตาลชูรสลงไปลูกน้องแล้วก็ใส่ <coughs> มะละกอไปเลยลืมแล้วเหรอ เคยตำแล้วลืมเอามาให้แม่ชิมบ้างนะ ว่าแซ่บเปล่า อืมค่ะ ตำส้มตำใส่พริกเม็ดเดียวช้อนทองค่ะ พากันไปเรียนว่ายน้ำค่ะ ยังไม่เป็นเลยตั้งแต่ปีที่แล้ว แต่ว่าย ปีหนึ่งจะว่ายเดือนเดียวค่ะปิดเทอมใหญ่ เพราะว่า ช่วงเวลาอื่นเรียนพิเศษจ้ะ อืม อืม หอม หอม ช้อนทองทำไข่เจียวได้ ทอดนู่นทอดนี่ได้ ผัดกะเพรา แม่ขี้เกียจค่ะ ต้องให้ลูกทำให้เป็น เพื่อวันหนึ่ง อาศัยกินของลูก เผ็ด อันนี้ก็จะมาแก้เผ็ดก็ ร้อนเลยเพื่อนๆจ๋า ร้อน ไข่เยี่ยวมาแล้วอยากผัดกะเพรา ผัดกะเพราไข่เยี่ยวมาว่าแล้วเดี๋ยวแม่ส้มทำดีกว่า เพื่อนจ๋าเผ็ดมากเลยค่ะ แต่ก็ชอบนะคะ ปลาร้าน้อย มะเขือ เขือเหลือง เพื่อนๆได้ยินเสียงที่มันร้องวุกวุกวุกไหมคะ อ่ะเงียบเลย มันใช้เสียงกระรอกไหม หรือเสียงนก จ๋า
ชิมสิ
มาแล้วส้มตำของช้อนทอง ชอบ ใส่มะนาวยัง ยังไม่เปรี้ยวเลยลูก มะนาวอยู่ในตู้เย็นนะลูก เอาก้างออกก่อนค่ะ ปลาร้านี้แหละค่ะเพื่อนๆค่ะ <coughs> ที่แม่ส้มเอามาต้ม แล้วขยำข้าวกิน ตลาดนัดแถวบ้าน อืม ข้าง เป็นไงมั่ง
อืม
เค็มเหรอลูก น้องแก้มใส่น้ำปลาเหรอ
ใส่แต่น้ำปลาร้า
อืม อร่อยแล้วไม่เค็ม ลูกที่บ้านไม่กินเค็ม เปรี้ยวอย่างเดียวเลยนะ เปรี้ยวกับหวานนิดหน่อย อร่อยนะน่ะ ให้ยายจุกชิมดิ
จุกกินปลาร้าไม่ได้
แม่ก็ร้อนหรอก สั่งไก่มากินกับปลาร้าค่ะ ส้มตำปลาร้า ขออภัยนะคะ ที่แบบกินนะแบบซื้อแซดอย่างเงี้ยมันมันเผ็ดแล้วมันร้อน แล้วมันก็แซ่บด้วยค่ะเพื่อนๆค่ะ เผ็ดไหมลูก ของของแก้มเผ็ดไหม
ใส่กระเทียมเยอะเกิน
แม่บอกให้ใส่พริกเม็ดเดียว พริก เอ้ย แม่บอกให้ใส่ครึ่งเม็ด พริกเม็ดมันใหญ่ <coughs> แม่ก็เผ็ดอันเนี้ย อร่อย อืม เปื่อยยุ่ยเลยค่ะ น้ำตาไหล เพื่อนๆค่ะ คลิปนี้แม่ส้มขอลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ฝากดูโฆษณาเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ส้มช้อนทองแล้วก็เวหาด้วยค่ะ เผ็ดมากๆเลยจ้า แต่ไม่ได้ทิ้งนะจ๊ะ เดี๋ยวจะเก็บเอาไว้เล็มๆค่ะ ไปแล้วค่ะ
บาย บายบายสวัสดี